สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครคนที่เขาว่าคุณอ่ะ คุณคือโชคดีของเขา เขาเป็นใคร แล้วเขาฝากมาบอกคุณว่าอย่างไร คุณคือโชคดีของเขา เขาว่าคุณคือเป็นสิ่งที่ดีโชคดีอ่ะ คนที่ดีสำหรับเขาโชคดีสำหรับเขา เขาเป็นใคร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ มีคนที่เขาว่าคุณอ่ะคือโชคดีของเขา เขาเป็นใคร ใบแรกมา ยื้อ คุณกับเขาไปจากกันแล้ว คนที่เขาไปจากคุณหรือคุณไปจากเขา คนหนึ่งเสียใจ คนหนึ่งไป เนี่ย ทั้งคนไป คนอยู่ก็เสียใจ แต่ต้องไกลต้องไปจากกัน คนหนึ่งยื้อไว้ แต่ก็ยื้อไว้ไม่ได้อะ แต่เขาว่าคุณคือโชคดีของเขา ถึงแม้คุณกับเขาต้องไกลต้องห่างไปจากกันแล้ว ใบนี้ร่วงมาเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เนี่ย เป็นได้ทั้งคนที่ไปจากคุณ เขาไปจากคุณ เขาทำกับคุณให้คุณเจ็บ คุณร้องขอเขาไว้ไม่ให้ไป ไม่ให้ไกลไม่ห่าง เขากำลังได้รับผลนั้นอยู่ แต่เขาว่าคิด เขารู้ เขาคิดแล้วว่าคุณน่ะ คือโชคดีของเขา เขากำลังได้รับผลนั้นอยู่ หรือไม่ก็เป็น เพราะใบนี้พูดถึง เป็นได้ทั้งทำอย่างไรได้อย่างนั้น คนที่ดีกับคุณ หรือเหตุที่คุณต้องไป แต่เขาทำดีกับคุณ เขาก็ได้รับผลอย่างนั้น เขาว่าคุณคือโชคดีของเขา แต่แล้วแต่ละคนละท่าน แต่ณตอนนี้คุณกับเขาไกลกันห่างกัน จากกันไปจากกัน เขาทำอย่างไร เขากำลังได้รับผลอย่างนั้น ที่ทำกับคุณ ทำดีกับคุณก็ได้รับผลดี ทำให้คุณผิดหวังเสียใจ กำลังได้รับความผิดหวังเสียใจ ความเจ็บ ต่อสู้ เขาจะเอาชนะใจคุณนะ เอาชนะอุปสรรคปัญหา คิดถึงเรื่องราวที่ดีๆของคุณ คุณคือโชคดีของเขา หลุดลอยไปจากกันแล้วน่ะ มีปัญหาร่วมกัน แก้ไขปัญหาร่วมกันได้ มีทางออกได้ ถึงมีอุปสรรคเกิดขึ้น อยู่ที่คุณ เพราะเขาว่าคุณคือโชคดีของเขา เขาจะต่อสู้เอาชนะใจคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องที่จะเกิดขึ้น แล้วจะเป็นอย่างไรอ่ะเนี่ยย้ำซ้ำคุณกับเขาเลือกคนละทางแล้ว หรือไม่ทั้งคุณและเขาเป็นคนหล่อคนสวยเขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบให้เลือกมากมายเขาเลือกคุณเขาว่าคุณคือโชคดีของเขา เขาเลือกคุณถึงแม้จะไปจากกันไกลห่างกันมีอุปสรรคปัญหาก็มีทางออกได้โดยเขาจะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา และอยู่ที่ตัวเขาเองทำอย่างไรเขากำลังได้รับผลอย่างนั้นที่ทำกับคุณไว้ เลือกคนละทางแต่เขารู้แล้วเข้าใจแล้ว คุณคือโชคดีของเขาเนี่ย คุณกับเขาแตกต่างกัน ความแตกต่างความไกลความห่างคิดคนละแบบคนละอย่างแต่เขาว่าคุณคือโชคดีเขาว่าคุณมาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดไป แล้วเขาก็จะมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดไปเนี่ยเติมเต็ม ในความแตกต่าง มาเติมเต็มคุณให้คุณเติมเต็มชีวิตเขาแล้วก็เป็นโชคดีของเขาที่มีคุณ ดูเขาไปจากคุณเขาก็จะกลับมาหาคุณอยากกลับมาหาคุณเขารู้เข้าใจแล้วทำอย่างไรได้อย่างนั้นแล้วเขาไปจากคุณคุณไปจากเขา เขาก็อยากให้คุณมาเติมเต็ม ชีวิตเขา ความเข้าใจมีอุปสรรคปัญหามีทางออกได้ร่วมกันแก้ไข เริ่มต้นใหม่เนี่ย ต้องการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ทำอย่างไรได้รับผลอย่างนั้น ทำให้คุณเจ็บยิ่งทุกข์ยิ่งเจ็บมากแต่เขารู้เข้าใจแล้วคุณดีกับเขาคุณคือคนที่ดีอ่ะโชคดีอ่ะเนี่ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่เพราะเขาเข้าใจแล้ว ความอึดอัดความซับซ้อนปัญหามากมาย ในเรื่องราวระหว่างคุณเนี่ย แล้วเขาจะยอมนะยอมคุณเนี่ยในเรื่องราวหลายๆคนเข้ามาความอึดอัดหรืออุปสรรคมากมายอ่ะ ถูกควบคุมทำอะไรไม่ได้เรื่องราวต่างๆมากมายคู่กับภัยการต่อสู้เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ ส่องมองคุณเป็นแฟนคลับคุณติดตามชีวิตคุณคอยห่วงใยคุณอยู่ห่างๆห่วงคุณสุขเขาก็สุขคุณทุกข์เขาก็ทุกข์คุณอยู่ในหัวใจเขาแล้วเขาหวังว่ามีทางออกได้คุณร่วมมือกัน กับเขาเนี่ยแก้ไขปัญหาปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้มีทางออก มีคุณแล้วเขาว่าเป็นโชคดีของเขา หรือเขาตามชีวิตคุณอยู่คนที่หลุดลอยไกลห่างแล้วคุณไม่รู้เนี่ยเขาส่องมองคุณบางคนบางท่านก็ไม่รู้ว่าคุณกับเขาแตกต่างกันอะไปคนละทางแล้ว ไปคนละทางยื้อคนหนึ่งไปจากกันแล้ว ส่องมองคุณอยู่ จับมือไว้แต่ไปคนละทาง ย้ำซ้ำคิดคนละแบบคนละอย่างเลือกคนละทาง แต่คุณก็ยังอยู่ในหัวใจเขาหรือเขาอยู่ในหัวใจคุณ เขารู้แล้วคุณคือโชคดี แล้วความรักนี้มีทางออกได้เริ่มต้นใหม่ได้ ในความแตกต่างไกลห่างแต่มาเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อยู่ที่คุณ ในรักนี้เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ที่โชคดี แล้วคุณยังรักยังห่วงใยเขาอยู่เนี่ย ถึงคิดคนละแบบคนละอย่างเลือกคนละทาง แต่ก็ยังไม่ปล่อยมือจากกัน ยังไม่ปล่อยหัวใจจากกัน คนที่อยู่ในใจคุณ เขาเลือกคุณ อยู่ที่คุณขัดแย้ง ไม่เข้าใจกัน ความ เรื่องราวที่ผ่านมาณปัจจุบันที่ไม่เข้าใจกันแหละแต่เขารู้แล้วว่าคุณคือโชคดี แล้วคุณรอเขาอยู่ เขารอคุณอยู่ จะสมหวังเริ่มต้นใหม่ได้ แล้วเขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหาร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค เขาจะยอมคุณ มาเติมเต็มชีวิตคุณที่คุณขาดไป แล้วเขาว่าคุณจะเติมเต็มชีวิตเขาสิ่งที่เขาขาดอยู่ด้วยกันได้เป็นคู่กันได้ การรอ เป็นรักที่ดีได้จากไม่เข้าใจกันจากไกลจากห่าง ทำให้คุณเจ็บผิดหวังเสียใจ แต่ด้วยคุณดีกับเขา เติมเต็มชีวิตเขาห่วงใยคุณอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ แล้วเรามาดูว่า เขา จะทำอย่างไร คุณคือโชคดีของเขา แต่เขาจะเอาชนะใจคุณอะเรามาดูความคิดเขาอีก คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับอุปสรรคปัญหากับเรื่องราวของเขาและเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา พูดไม่ออกบอกไม่ได้ เขานิ่ง เขานิ่งแต่เขาไม่พูดดีกว่า คนที่นิ่งเงียบไปแล้วเหมือนไม่สนใจคุณ แต่เขาสนใจคุณ คุณคือโชคดีของเขาแล้วตอนนี้ เขาส่องมองคุณ แต่เขาไม่พูด อยู่ที่คุณเนี่ย ว่าคุณจะร่วมมือกับเขาไหม ครอบครัวที่อบอุ่นต้องมีมือของคุณ พ่อแม่ลูก สร้างครอบครัวร่วมกัน แต่เขารู้แล้ว แต่เขานิ่ง เขาส่องมองคุณโดยที่คุณไม่รู้ เนี่ย เขาจะเอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา การเอาชนะไม่ยอมแพ้นะตอนนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกอย่างก็ยังนิ่งอยู่ หลบช้าๆจะมั่นคง เขาค่อยคิดค่อยแก้ไข เขาต้องการความมั่นคง หรือเขาแก้ไขในเรื่องราวของเขาก่อน ชีวิตเขาก่อน เพราะเขานิ่ง แล้วคุณคือโชคดีของเขา สรุปเป็นอย่างไร ปิดกั้น หัวใจเขาไม่มีใคร เขามีคุณ ทุกคุณกับเขา คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา เขาอยากให้โลกนี้ มีแค่คุณกับเขาสองคนเข้าใจกัน เนี่ย หัวใจสองดวงอยู่ด้วยกัน ความรู้สึกเขาจะเอาชนะใจคุณ เพราะเขารู้แล้วคุณคือโชคดีของเขา เขาทำอย่างไรกับคุณไว้ได้รับผลอย่างนั้น แล้วเรามาดูว่า เพราะมีพลังงาน คุณคือโชคดีอะ ทั้งดี ถ้าคนที่ทำดีกับคุณ ยังมีอุปสรรคขัดขวางไกลห่างต้องไปจากกัน แต่ก็เขาก็จะไม่ยอมแพ้น่ะ มาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ไม่ว่าพลังงานใด แต่ต้องอยู่ที่คุณด้วย หัวใจคุณยังมีเขาอยู่ คนที่ไกลห่างไปจากกัน เลือกคนละทางเนี่ย ยังรออยู่จะสมหวังมาเริ่มต้นใหม่ แล้วเรามาดูว่าความรักของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขาว่าคุณคือโชคดีของเขา อยู่ที่คุณ จะเลือกตัดสินใจอย่างไร ร่วงสองใบไม่เอา ท้าวทัตตรส เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว พบรักที่คาดไม่ถึง คนที่คาดไม่ถึง คนที่คุณคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้น เรื่องราวที่คาดไม่ถึงดีๆ ฟุกๆ เหตุการณ์ดีๆ จะดีมากน้อยแล้วแต่ละคนละท่านที่มีความอดทน เนี่ยมีโชคลาภความสุขความสำเร็จความรักที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ มั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ มาส่งเสริมสนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ความรักที่ดี ความรักที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ ถึงแม้ความรักที่แตกต่างกัน มั่นคงต้องผ่านอุปสรรคมามากมายในที่สุดคุณจะสมหวัง หรือมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นกับคุณอะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นแล้ว ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ก็อยู่ที่คุณ คิดตัดสินใจ แล้วคุณกำลังอยู่ในความวิตกกังวลเรื่องราวที่ผ่านมาปัจจุบันอนาคตอยู่ที่คุณเลือก แต่คุณยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบ ในการเลือกในการตัดสินใจ พระขันธกุมาร เนี่ยอยู่ที่คุณ เหมือนว่าคุณเนี่ย พระขันธกุมารน่ะเก่ง เผชิญอุปสรรคต่างๆมากมายหลายด้านได้แล้ว ถึงแม้คุณจะ มีความเด็กความอ่อนกว่าวัย หรือเริ่มต้นคิดเรื่องราวต่างๆ จะทำอะไรอะในเรื่องความรัก คุณก็ตัดสินใจได้ อดทน มุ่งมั่น เอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ หรืออีกอย่างเหมือนไพ่ให้ระวังความคิดของคุณอาจมีความคิดอ่านเป็นเด็ก แต่คุณคิดตัดสินใจให้รอบคอบน่ะ เพราะใบนี้ยับยั้งยั้งคิด พินิจพิจารณาให้ดีๆ ในเรื่องความรักเรื่องชีวิตของคุณเองก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ คุณจะสมหวังเนี่ย แบบฟุกๆเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นกับคุณที่คุณคาดไม่ถึง พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ความรักที่นิ่งที่ไกลที่ห่างที่แตกต่างหรือเรื่องราววิตกกังวลหรือคุณ อ้อนวอนร้องขออะแล้วมีคนเรียกหาคุณเนี่ยเขาว่าคุณคือโชคดีของเขา ที่นิ่งหรือเขาก็นิ่ง แล้วอย่างไร สัจธรรม ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์เนี่ยย้ำซ้ำทำให้คุณเข้าใจชีวิตเข้าใจสัจธรรม ปล่อยวางรักด้วยเหตุผล คุณจะสมหวังมีความสุข รักที่เหมือนด้วยเมตตา ด้วยความเข้าใจด้วยตัวคุณเองอะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้เพราะคุณเก่งแล้วคุณจะพบกับความสุขความสมหวัง ด้วยความ สัจธรรมไม่เที่ยงแท้มีทุกข์มีสุขมีดีมีร้ายเข้ามาในชีวิต แล้วคุณเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ด้วยความดีความอดทนรักที่จริงใจ แล้วสรุปเป็นอย่างไร เทพธิดาแมงป่อง แต่ก็ยังมีเรื่องราวให้คุณเผชิญให้แก้ไขแต่คุณสามารถปกป้องคุ้มครองตัวคุณเองคนอื่นคนรอบข้างได้เนี่ย มี ความไหวพริบปฏิภาณความเก่งเฉลียวฉลาด เก่งแกร่ง เอาชนะอุปสรรค อยู่ที่คุณเลือกในเรื่องความรักหรือบางคนบางท่านคุณก็ว่ามีความสุขอยู่กับความเป็นโสดอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ลูกหลานบริวาร เพราะคุณเข้าใจสัจธรรมสัจธรรมชีวิตทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงและปล่อยวางและเข้าใจแล้วคุณเข้าใจชีวิตเข้าใจความรักแล้วคุณมีสติคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบแต่ในเรื่องความรักคุณนะ เหมือนไพ่จะบอกว่าคุณจะพบเรื่องราวที่ดีๆฟุกๆเหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นแต่คุณต้องผ่านอุปสรรคมามากมายก่อนกว่าจะสมหวังหรือเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นน่ะให้คุณแก้ไขแล้วมีคนที่เขาว่าคุณคือโชคดีของเขา แต่คุณก็ต้องมีเรื่องที่ให้คุณแก้ไขให้อดทนให้รอบคอบแต่คุณสามารถเผชิญอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นได้ถึงแม้คุณเนี่ยจะเริ่มต้นคบเริ่มต้นคิดเริ่มต้นใหม่แต่มีอุปสรรคขวากหนามให้คุณแก้ไขและให้เข้าใจรักด้วยเมตตาคุณจะสมหวัง แบบคาดไม่ถึงเรื่องราวดีๆเขานำเรื่องราวดีๆฟุกๆเหตุการณ์ดีๆมาให้คุณรักที่ดีมาให้คุณแต่ก็มีเรื่องราวให้คุณแก้ไขจะเกิดขึ้นเพราะใบสรุปมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยแต่คุณก็เอา ตัวรอดได้ปกป้องคุ้มครองตัวเองได้เนี่ยเพราะคุณก็มีเนี่ย เทพธิดาแมงป่องอะด้วยความบริสุทธิ์ใจความจริงใจเอาชนะอุปสรรคปกป้องคุ้มครองเนี่ย ถือแมงป่อง มีพิษ ที่ปกป้องตัวเองและสามารถเอาชนะอุปสรรคมีความไหวพริบปฏิภาณ รักษาดูแลเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้น มากมายหลายเรื่องที่จะเข้ามาเรื่องความรักให้คุณคิดตัดสินใจในที่สุดก็สมหวัง แล้วเขาเข้าใจชีวิต รักที่มั่นคงเกิดขึ้น มีคนที่เขา ต้องอยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจ คุณคือโชคดีของเขา เริ่มต้นใหม่ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข 12 หมายเลข 36 หมายเลข 34 หมายเลข 3 หมายเลข 32 หมายเลข 10 หมายเลข 16 หรือไม่ก็เกิดราศีพิจิก หรือเกิดเดือนพฤศจิกายน หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร พลังงานของคุณ อยู่ที่คุณเลือกในความรักนี้ ตัดสินใจ แล้วเรามาดูพลังงานคนที่เขาว่าคุณคือโชคดีของเขา เป็นอย่างไร หรือถ้าเป็นคนที่คุณเนี่ย ปรารถนารอคอยเขาอะมาเริ่มต้นใหม่ได้ อยู่ที่คุณ เพราะอย่างไรมั่นคงเกิดขึ้น แล้วพลังงานของเขา ใช้เหตุผลเทพพระบุตรยุติธรรมนำความยุติธรรมมาให้คุณต้องการความยุติธรรม คิดตรึกตรองพินิจพิจารณารอบคอบดีแล้ว แล้วเขาคาดหวังกับความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ ทำให้เขาคิดตัดสินใจผิดพลาด เลือกผิดตัดสินใจผิดต้องการคนรักที่ดีที่เพียบพร้อมที่เหมาะสมสำหรับเขาอะ ตอนนี้เขารู้แล้ว แล้วเขาใช้เหตุผลแล้วเนี่ย ในการคิดตัดสินใจเลือก สัจธรรมเหมือนคุณอะ สัจธรรมตอนนี้เขาเข้าใจแล้ว ว่า ความรักคือความทุกข์รักด้วยเหตุผลรักด้วยความจริงใจด้วยการให้เนี่ยในความแตกต่างมาเติมเต็มคุณคุณเติมเต็มเขาด้วยความรักความเข้าใจแล้วเขาใช้เหตุผลในเรื่องความรักเลือก หนุมาน คิดเรื่องความรักว่าจะทำอย่างไรแต่ต้องใช้ความรอบคอบ แต่เขาดูเป็นคนดูหล่อดูสวยดูมีเสน่ห์ เลือกความรักที่ดีที่เหมาะสำหรับเขา ปรับปรุงตัวเขาเองแล้วพระพิฆเนศทรงหนูเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วนำเรื่องราวในชีวิตเขาน่ะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาผลักดันให้เขาประสบผลสำเร็จสมหวัง ตัวเขาเองเริ่มต้นใหม่เพราะใบนี้เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงโอกาสใหม่คิดใหม่ทำใหม่ มุ่งมั่นตั้งใจเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณและบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ขงเบ้ง เจอคนที่ใช่พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าเขาอดทนรอคอยคุณได้หรือเขาว่าอุปสรรคของเขาคือตัวเขาเองอะ เหมือนกลัววิตกกังวลความรักเนี่ยใช้เหตุผลเลือกมากเลือกอะต้องการดีเพียบพร้อมเหมาะสมสำหรับตัวเองทำให้พลาดโอกาสที่ดีจะบอกให้คนรักเข้าใจเขารู้ใจเขา ท้าวทัตตรส คุณก็มีพลังงานท้าวทัตตรสสมหวังแบบคาดไม่ถึง เรื่องราวดีๆเนี่ยคุณคือโชคดีของเขาเนี่ย ท้าวทัตตรสแบบฟุกๆคนที่ดี นำเรื่องราวดีๆมาให้เขาแล้วเขาก็จะนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ แล้วจะดีมากน้อยระหว่างคุณกับเขาอะอยู่ที่คุณและเขา พลังงานให้กันและกัน ความสุขความอุดมสมบูรณ์สมหวังความปรารถนาที่เขาจะหยิบยื่นให้คุณได้คุณจะหยิบยื่นให้เขาได้แต่นิ่งอยู่นะตอนนี้พระกฤษณะ รักที่อยู่ในใจมั่นคงค่อยเพาะบ่มเป็นต้นกล้าการเจริญเติบโต เนี่ยเขาค่อยคิดค่อยแก้ไขแล้วเอาชนะใจคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้น ต้องมีเรื่องที่อุปสรรคให้แก้ไขอะระหว่างคุณกับเขาหรือเรื่องของเขาเองเรื่องต้องแก้ไขแล้วก็อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจแล้วไพ่บอกว่าให้คุณยับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบ นะเข้าใจสัจธรรมเพราะตัวเขาเองเข้าใจแล้วแล้วคุณก็เข้าใจอะนะ ปล่อยวาง นะยอมรับ แล้วทุกอย่างเหมือนให้เข้าใจชีวิต เหมือนมีทุกอุปสรรคปัญหาเข้ามามากมายให้คุณรู้เข้าใจในการดำรงชีวิตปล่อยวาง เพราะมีสัจธรรมอันนี้ก็สัจธรรม เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข11หมายเลข36หมายเลข9หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข16หมายเลข6ซ้ำหรือไม่ก็เกิดราศีพฤษภหรือเกิดเดือนพฤษภาคมหรือไม่ก็เกิดราศีมังกรหรือเกิดเดือนมกราคมหรือไม่ก็เกิดปีชวดหรือไม่ก็เกิดปีวอกหรือไม่ก็เกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคม ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีอะไรหมายเลขอะไรอ่ะ คุณคือโชคดีของเขาเขาจะเอาชนะใจคุณนำเรื่องราวดีๆมาให้คุณว่าอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แต่ไพ่บอกให้คุณรอบคอบยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้ดีๆแต่คุณก็เก่งอ่ะ พอไปเนี้ยพูดถึงความเก่งเรียนรู้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณใช้เหตุผลเรื่องราวที่ผ่านมาที่ปัจจุบันน่ะมาศึกษามาแก้ไขแล้วรอคอยแล้วพบกับความสุขความสมหวังจะเกิดขึ้น แล้วเรามาดูว่า คุณคือโชคดีของเขา เรามาดูความรักเขาพลังงานความรักเขาที่มีให้คุณ เป็นอย่างไร คิดอย่างไรกับคุณมีข้อความอะไรอยากบอกคุณเรามาดูพลังงานความรักเขา เขาหวังว่าคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ คุณคือโชคดีของเขา เขาต้องการพื้นที่ต้องการเวลาก่อนนะตอนนี้และเขาต้องการพื้นที่ในหัวใจคุณ ขอเวลาขอพื้นที่ เขาต้องการคุณ แล้วคุณเป็นของเขาตลอดไป เขาบอกว่าเขาจำวันที่คุณกับเขาพบกันได้ เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้ มันอยู่ในหัวใจเขาตลอดเวลาวันที่คุณกับเขาพบเจอเขาพบเจอคุณ แล้วเรามาดูว่า กามเทพอยากบอกอะไรคุณ กามเทพช่วยบอกที มีคนที่เขาว่าคุณคือโชคดีของเขา เขาอยากเริ่มต้นใหม่ รอคอยคุณ คุณคือคู่ของเขา กามเทพบอกว่า ความรู้สึกที่ไม่สมหวัง ความรักที่ไม่เพียงพอ มันอยู่ที่คุณเนี่ย เหมือนคุณรู้สึกไม่เพียงพอไม่สมหวัง จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ดำเนิน แต่เหมือนความพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นเหมือนสัจธรรมอะ ธรรมะเนี่ย จะทำให้ดำเนินไปในทางที่ดีได้ด้วยความพอเพียงอะ พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำ ลดทิฐิลดความคาดหวังอะ เพราะความไม่พออะ จะไม่สามารถให้ความรักนี้ดำเนินไปได้อะ ถ้าคุณไม่พอปรารถนาคาดหวัง ว่าไว้มากเรียกร้องอะ เหมือนไพ่จะบอกให้คุณพอเพียง และอยู่ที่คุณเลือกคู่ชีวิตใต้สำรับบอกว่า ใช้แล้ว คนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ และเชื่อมโยง เหมือนการเชื่อมโยงของคุณเป็นสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นคู่กัน เขาคือคู่แท้ หรือคุณจะพบเจอคู่แท้ คู่ที่ดีอะ เรื่องราวที่คาดไม่ถึง เนื้อคู่ คุณจะพบเจอเนื้อคู่ คู่ชีวิต คู่ที่ดี เกิดขึ้นกับคุณ และอยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจ ความพอเพียง พอใจในสิ่งที่มีที่เป็นที่ทำได้ละ อยู่ที่หัวใจคุณอะ ย้ำซ้ำมันก็เหมือนว่าอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วเขามีคนที่เขาว่าคุณคือโชคดีของเขา เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่ หรือไกลห่างมีอุปสรรคปัญหาน่ะ เขามีคุณ เขาจะกลับมาหาคุณ พัฒนาความรักแก้ไขปัญหาไปด้วยกันน่ะ แล้วเรามาดูว่า นางฟ้าอยากบอกอะไรให้นางฟ้าช่วยบอกที เหมือนไพ่จะบอกเตือนคุณ นางฟ้าบอกว่า ปรับปรุง ให้ดูแลตัวคุณเอง ปรับปรุงสุขภาพ ดูแล จิตใจสุขภาพ ทุกอย่างที่เป็นคุณปรับปรุงตัวคุณ ดูแลตัวคุณ ได้สำหรับว่าอย่างไร นางฟ้าให้คุณปรับปรุง แล้วคุณจะพบกับความสุขความสมหวังแบบไม่ได้ตั้งใจ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่ได้ตั้งใจอีก2ใบขยาย รับข้อมูลเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติม คุณจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติม เรื่องราวดีๆจะเข้ามา ฟังสัญชาตญาณของคุณอยู่ที่หัวใจคุณ นางฟ้าก็ย้ำซ้ำ เพราะอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แต่ใบแรกบอกมาว่าให้คุณดูแลปรับปรุงตัวคุณความคิด ดูแลคุณให้มีความสุข แล้วคุณจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ ความรักดีๆเข้ามา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ